ฮอดบริเวณงานแล้ว ต้องได้ข้ามห้วยนี้ไปพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่อนเพิ่นจูดบั้งไฟเนาะพี่น้องอยู่แคมป์ทุ่งนา บั้งไฟหางยาว ต้องขึ้นสูงแล้ว ต้องขึ้น บั้งไฟเล็กอ๋อบางเล็กอีหลีนี่ บั้งไฟเล็กเราขึ้นสูงขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ระเบิดระเบิดพี่น้อง จมอย่างเดียว สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนน้องตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านยางค้ำ เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้จะพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟประจำปี อยู่ที่บ้านยางค้ำเนาะ บ่าวสอนก็ยังบ่เคยมา บ้านนี้จะเครือเอ่อบ่เคยมางานบุญบ้านนี้จะเครือเนาะ เดี๋ยวนี้เป็น เชื่อทำอิฐเนาะแต่ว่าก็เคยขี่กาย เอ่อผ่านหลายเทื่ออยู่ วันนี้มีโอกาสสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง บุญบั้งไฟประจำปีเนาะว่าไปเบิ่งนำกันว่าสิมีเป็นจังใด ม่วนซื่นคึกคืนส่ำใดเนาะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็บ่ร้อนพอปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกแรง ฝนตกหนัก หนองเหือทอง ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ทางไปบ้านหนองเหือทองลัดไปบ้านท่าขาม ออกสู่บ้านนาสังไปแก้งกระเบาก็ได้พี่น้องออกไปทางบ้านด่านปากเซ่หนองบกก็ได้เนาะ บรรยากาศดีอยู่ที่บ้านยางค้ำ บ่แม่นยางค้ำเนาะพี่น้องยางค้ำยางค้ำแม่นเมืองไซบูรี แขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้เป็นมื้อบุญใหญ่บุญประจำปีของบ้านเพิ่นเนาะ เอาสอนกับบ่ฮู้จักไผดอกแต่ว่าสิมาเบิ่งบั้งไฟซื่อๆมื้อนี้ สิมาถ่ายบรรยากาศบุญบั้งไฟให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกัน ไปเข้าบ้านหนองเฮือทองเพิ่นจะติดเป็นยานเป็นยานไปเนาะพี่น้องนี่ เพราะว่าได้ยินว่าสอนได้ยินว่าเพิ่นจะเฮ็ด หอพิสังบุ อยู่อันบ้านหนองเฮือทองอ่ะ เพราะว่าบ้านหนองเฮือทองเป็นบ้านที่สำคัญที่เพิ่นค้นพบวัตถุโบราณต่างๆเนาะ น่าจะแม่นอยู่ในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบองครับ บ้านยางค้ำทางเบื้องขวานี่ก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ยางค้ำ จุดบั้งไฟน่าจะอยู่บริเวณวัด ตอนนี้ยังบ่ทันฮอดเทื่อพี่น้องเลย ฮอดใจกลางบ้าน บ้านใหญ่ขนาดบ้านยางค้ำนี่ ยังบ่สุดเทื่อเนาะ คนน่าจะไปเต้าโฮมอยู่บริเวณงานบุญบั้งไฟหมดแหละนี่คือว่าเงียบแท้มื้อนี้ บ่ยินเสียงตู้เสียงหยังเนาะ รีวิวสองข้างทางให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ส้มกันเลยเนาะ ใส่น้ำมันก่อนพี่น้องเลยมาพิษบ้านพี่น้องเลย <laughs> มาสอนกายมาฮอดบ้านนาขนายโอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเนาะพอดีมาใส่น้ำมันเลย ยางค้ำละ เลี้ยวกลับทางเก่าอันนี้เป็นบ้านนาขนาย สุพอบ่าวสอนแปลกๆคือผมมีเสียงตู้เสียงเพลง สุดท้ายโบราณบ้านยางค้ำเนาะบ่าวสอนกายมาแล้วบางทีเนี่ย สองบ้านติดกันเนาะบ้านยางค้ำกับบ้านนาขนาย ถัดไปก็แม่นบ้านหนองเหือทอง บอนสามแยกห้านขายเครื่อง เข้ามาทางนี้พี่น้องเลย ถามน้องสาวบางทีนี่ว่ามีบั้งไฟ เขาเจ้าน่าจะเริ่มจุดแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงแรงละ โอ้บ้านใหญ่ขนาดพี่น้องเลย ไปเติมหน่อยนึงพี่น้องเลย ฮอดบริเวณงานละ เพิ่นจุดอยู่บริเวณแคมป์วัดแคมป์ทงนาพี่น้องเลย ต้องได้ข้ามห้วยไป ต้องได้ข้ามห้วยนี้ไปพี่น้องเลย ปั๊บโอ้ ฮอดบอลเพิ่นจูดบั้งไฟเนาะพี่น้องอยู่แคมป์ทงนา ข้ามห้วยมาหน่อยนึง อันนี้เป็นห้างจูดบั้งไฟของเพิ่นเนาะ บัวาเพิ่นจูดไปจากบ้างแล้วเนาะบ่าวสอนหากนมาแต่ว่าบั้งไฟก็ยังไหลอยู่คนกำลังลังไหลกันมาตอนนี้ เพิ่นจะจูด ช่วงตอนแรกเนาะสี่โมงห้าห้าห้าโมงหกโมงนั่นแหละนะ น่าจะยังบ่ทันได้จูดจากบั้งเนาะ สบายดีพวกน้อง มาได้วันใดเนาะนี่ บ้านยางค้ำนี่บ่ โอ้มาไกลว่ะ มาได้วันแจ้งผู้สี่ ผู้บ่าวบ่ได้มานำบ่ บ่มีผู้บ่าวโอ้แสดงว่าโสดเนาะ โดยโดยโดยนะ <laughs> มาไกลขนาด เครื่องเสียงใส่รถไถนาเลยเนาะขนาด บังไฟกำลังขึ้นห้างกำลังที่จุดบังไฟตอนนี้ อ๋อจับจุดเลยจับจุดเลยเนี่ย บังไฟจับจุดเนาะป้าโต ใส่หม้อไฟ โอ้ขึ้นสูงขนาดนะ สุดโหดเลยเนาะจับจุดเนาะ กำลังจะขึ้นห้างอีกแล้วพี่น้องเนี่ย ห้างจุดบังไฟมีสองห้างเนาะ ห้างหนึ่งมันอยู่ตรงหน้าพุ่นเขาเจ้าจุดบังไฟห่างยาวอันนี้จุดบังไฟห่างสั้นเนาะ บังไฟกำลังขึ้นห้างนะ บรรยากาศข้าขนาดนะ อันนี้กากำลังกาเกียมสิโยดเนาะ คนหลายแล้วพี่น้องเลย เขาเจ้าจะแห่กันมาจูดอยู่นอกบ้านเนาะอยู่แคมป์ทงนา บังไฟหางยาว โอ้ ว้า บังไฟหางยาวบังไฟบูฮานเนาะแตก บ่ขึ้นซ้ำเนาะ มีสองห้าง เนี่ยที่จูดห้างตัวนี้วันนี้พี่น้องมาเบิ่งบังไฟ จากค่ายน่าจะเป็นบังไฟจากค่ายนะ ขึ้นแน่นอนเนี่ย อ๋อต้องขึ้นสูงครับผม ของแท้เนี่ย ควันกุ้ม คนหลายพอสมควรพี่น้องเลย เล่นขี้ตมแล้วอยู่เบื้องนี่ เล่นขี้ตมแล้วเล่นขี้ตมแล้ว นี่กี่ตบแล้วเนี่ย บั้งไฟหางยาวอันแม่นบั้งไฟบูฮานเด้อพี่น้องบั้งไฟเล็กเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเอง ตามสีมือของไผของมันเนาะ คันมันขึ้นก็ขึ้นคันบ่ขึ้นแล้วก็แตกเนาะ บั้งไฟยาวเนี่ย บั้งไฟหางสั้นเนี่ยจะเป็นบั้งไฟจากค่ายบั้งไฟต่างๆเนาะ รับประกันว่าขึ้นแน่นอนส่วนหลายบ่ค่อยแตก เห็นแล้วเอาลงที่ตมแล้วพี่น้องเนี่ย บั้งไฟขึ้นหรือบ่ขึ้นลงที่ตมอย่างเดียว อ๋อก็ขึ้น ขึ้นสูงขนาดแห้งอีหลี มาเบิ่งกันบั้งไฟเล็กพี่น้อง กำลังขึ้นห้างเนาะ เป็นบั้งเอิ้นว่าบั้งไฟบูฮานก็แม่นเนาะเป็นบั้งไฟเล็กบั้งไฟหางยาว ที่เขาเจ้าเฮ็ดเองเนาะ ถามผู้ใหญ่บ้านเมื่อกี้นี้เพิ่นว่า บั้งไฟอันนี้บ่ค่อยรับประกันเพราะปานใดเนาะบางเทื่อมันก็แตก กำลังสิจุดบั้งไฟเล็กเนาะ บั้งไฟเล็กอ๋อบั้งเล็กอีหลีนี่ มันแตกเนาะต้มมันนี่ อันนี้หางมันนี่ หางยาวขนาดนะ สิจุดบั้งไฟเล็กพี่น้องนี่ บั้งไฟเล็กลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะ โอ้ อ๋อขึ้นสูงขนาดพูด อ๋อตกขึ้นสูงเลย บั้งไฟเล็กเนาะบั้งไฟบูฮาน พี่เตอยู่ในเขตนี่แหละพี่น้องเขตเมืองไชบูรีเนี่ย เห็นเขาเจ้าจุด ขึ้นเนาะบางนี้ขึ้นบางทีบางหนึ่งแตก โอ้บรรยากาศคือขึ้นมวลซื่นเนาะพี่น้องเลยงานบุญบั้งไฟหรือว่างานบุญประจำปีอยู่ที่บ้านยางค้ำ เอ้ยบั้งไฟเล็กเนาะบั้งไฟหางยาวพี่น้องเลย มารุ่นบั้งไฟต่อเนาะ จับจูดพี่น้องเลยอ๋อจับจูดจับจูด เบิ่งว่าสิขึ้นบ่ ซัดไปทางห้องหน้า จับจูดจับจูด บังไฟเล็กเราขึ้นสูงก็ได้พี่น้องเอ้ย อยากอีกบังหนึ่งอีกบังหนึ่ง เอาขนวนรถอีกละ ลงละ ขึ้นสูงขนาดวะ ขึ้นแล้วบ่ขึ้นห้ามลงตมอย่างเดียว บังไฟเล็กบังไฟเล็ก สิขึ้นหรือบ่ บังไฟเล็กรอรุ่นนำกัน อ๋อขึ้นเฉย ขึ้นสูงขนาดอ๋อตัว บังไฟเล็ก รอรุ่นบังนี่พี่น้อง สิขึ้นหรือบ่ จับจูดเลยเนี่ยอ่า ฮะ สิจูดแล้วบ่เนี่ยจับจูดอ่ะ โอ้ เอาไป สูงขนาดอ๋อตัว สุดโหดเลยจับจูดเนาะ รับประกันบ่มีแตก ถ้ารุ่นบังไฟเล็กบังนี่ก่อนพี่น้องอะว่าสิขึ้นหรือบ่บังบักใหญ่นะ โอ้ย โอ้ระเบิดระเบิดพี่น้อง โอ้ระเบิดระเบิดอันตรายบ่ขึ้นซ้ำ อืม ระเบิดระเบิด โอ้อันตรายอันตรายบ่ขึ้นซ้ำ
มาละมา
บังไฟแตกพี่น้องบังไฟเล็ก บังใหญ่ขนาดเนาะนี่บ่ขึ้น แตกต้ม บ่ขึ้นซ้ำบ่ขึ้นซ้ำอันตราย แตกพี่น้องโอ้ บ่รับประกันบ่ได้ดอกบังไฟเล็กเนี่ย สีมือบ่ถึงแล้วมันบ่ได้ ถือว่าม่วนซื่นคึกคืนพี่น้องเอ้ยบุญบั้งไฟบ้านยางค้ำนะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต เขตที่เป็นเทอรามิตที่บาวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งเนาะมีบั้งไฟเล็กพร้อมเนาะเขตนี้จะมีบั้งไฟเล็ก ปีกายบาวสอนมาบ้านคือหอกาดก็มีบั้งไฟเล็กด้วยกันเนาะทั้งแตกทั้งขึ้น โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บาวสอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องเลย ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบาวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี